และในช่วงชุมชนทั่วไทยวันนี้นะคะ คุณปิยะชาติคงถิ่นค่ะ จะพาไปรู้จักกับช่างคนหนึ่งที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ ที่ประดิษฐ์เครื่องจักรตัวหนึ่งออกมาค่ะ เพื่อช่วยเหลือเกษตรกรผู้ปลูกอ้อย ที่ขาดแคลนแรงงาน และสามารถลดต้นทุนการผลิตลงไปได้อีกทางหนึ่งไปชมกันค่ะ
คุณผู้ชมครับวันนี้ผมพามาดูความสำเร็จของชาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีคนหนึ่งนะครับที่ได้คิดค้นเรื่องของเครื่องจักรที่นำมาใช้ในการเกษตรคือการปลูกอ้อยนะครับทั้งเครื่องสางแล้วก็เครื่องตัดอ้อยครับเพราะที่ผ่านมานั้นเกษตรกรหลายคนประสบปัญหาเรื่องของการขาดแคลนแรงงานครับจึงคิดจะนำเทคโนโลยีและก็เครื่องจักรนั้นเข้ามาช่วย ซึ่งก็พบว่าสามารถลดต้นทุนได้ค่อนข้างมากครับและที่สำคัญครับยังช่วยให้เกษตรกรนั้นไม่ต้องเผาอ้อย สามารถตัดอ้อยสดส่งโรงงานได้ครับ
อำเภอด่านช้างมีพื้นที่ปลูกอ้อยมากที่สุดของจังหวัดสุพรรณบุรีเกือบ สองแสน ไร่ จากพื้นที่ปลูกอ้อยทั้งหมดของจังหวัดกว่า หกแสน ไร่ครับ ที่ผ่านมาเกษตรกรก็ประสบปัญหาขาดแคลนแรงงานและต้นทุนสูง จึงเป็นจุดเริ่มต้นให้อานนท์ภาวนา ช่างชาวอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรี คิดประดิษฐ์เครื่องจักรเพื่อทุ่นแรง ช่วยเหลือเกษตรกร อย่างเครื่องสางอ้อยก่อนตัด ที่ประกอบเข้ากับรถไถ ซึ่งจากการทดลองพบว่าใช้งานได้ดีและลดต้นทุนค่าแรงงานได้หลายเท่าตัวครับ
ก็หนึ่งคือถ้าจ้างคนตัดอ้อยสดต่อตันก็ประมาณร้อยร้อยสิบบาทต่อตัน ครับแต่ถ้าถ้ามีตรงนี้แล้วก็ ก็จะเหลือประมาณแปดสิบบาท ลดต้นทุนชาวไร่
เฉพาะสาง
เฉพาะสางครับผม ก็จะลดต้นทุนตรงนี้ลงมาให้กับเกษตรกรได้ได้
หลังจากผลิตเครื่องสางอ้อยได้แล้ว ก็ยังพบว่าเกษตรกรยังประสบปัญหาต้นทุนเรื่องค่าตัดอ้อยครับ และแรงงานก็หายากเช่นกัน จนปีการผลิตที่ผ่านมามีอ้อยตกค้างจำนวนมากที่ไม่สามารถตัดส่งโรงงานได้ทัน จึงคิดค้นการผลิตเครื่องจักรตัดอ้อยประกอบเข้ากับรถไถ จนสำเร็จและสามารถตัดอ้อยได้ถึงประมาณ ยี่สิบ ตันต่อชั่วโมง สามารถลดต้นทุนค่าตัดอ้อยเหลือเพียง แปดสิบ บาทต่อไร่
จากปกติเนี่ยคนทั่วไปที่ตัดอ้อยเนี่ย เขาจะเสียค่าตัดเนี่ยอ้อยไฟไหม้ก็ประมาณแปดสิบบาทต่อตัน แต่ถ้าใช้ตัวนี้แล้ว เหลือแค่ แปดถึงสิบ บาทต่อตัน จะลดต้นทุนการผลิตได้ มากมายเลยสำหรับชาวไร่ และมันมาเป็นทดแทนแรงงานได้ประมาณ สามสิบ คน นาทีนึงอ่ะตัดอ้อยได้ประมาณ สี่ร้อยถึงห้าร้อย ลำ ถ้าคิดเป็นชั่วโมงก็ ยี่สิบ กว่าตัน ต่อชั่วโมง
ปัจจุบันมีเกษตรกรหลายคนสนใจสิ่งประดิษฐ์ของช่างอานนท์นะครับ เพื่อที่จะนำไปใช้สำหรับสางอ้อยและตัดอ้อย โดยนำรถไถมาติดตั้งเครื่องจักรแล้วหลายราย เพราะมองว่าเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่คนไทยคิดค้น และสามารถนำไปใช้งานได้ดี และราคาก็ไม่แพงครับ ซึ่งช่างอานนท์บอกว่า ด้วยความที่คลุกคลีกับชาวไร่อ้อยมาตั้งแต่เด็ก เห็นปัญหาเรื่องต้นทุนมาโดยตลอด จึงอยากจะนำความรู้และประสบการณ์ด้านช่างมาช่วยเหลือเกษตรกรเพื่อให้เข้าถึงเทคโนโลยีราคาถูกที่จะช่วยลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ครับ
อ่าเขาขาดแคลนแรงงาน ปัญหาหลักคือคนตัดเขาไม่มีแล้วปีที่แล้วที่ผ่านมาอ้อยเขาไม่หมด ค้างไร่ นี่คือเหตุผลใหญ่ แล้วราคาของผมถูก เขา จับต้องได้ตรงนี้สำหรับชาวไร่รายเล็ก
ช่างอานนท์บอกว่าอยากจะส่งต่อสิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ไปยังเกษตรกรทั่วประเทศ ที่มีพื้นที่ปลูกอ้อยหลายล้านไร่ เพราะถือว่าเป็นนวัตกรรมทางการเกษตรอีกชิ้นหนึ่งที่ราคาถูกกว่าต่างประเทศ ซึ่งเขามองว่าหากหน่วยงานภาครัฐเข้ามาสนับสนุนและส่งเสริม ก็จะช่วยเหลือเกษตรกรได้อีกทางหนึ่งครับ
ถ้าภาครัฐเข้ามาส่งเสริมผมว่า วงการอ้อย บ้านเราเนี่ย จะมีเครื่องมืออะไรดีๆขึ้นมาอีกเยอะ โดยที่ไม่ไม่ต้องไปพึ่งคันละสิบกว่าล้านของเมืองนอกเมืองนอกไม่ต้องไปพึ่งหรอกคนไทยนี่แหละเก่งที่สุดแต่ขาดการส่งเสริมแค่นั้นเอง จากภาครัฐ
เกษตรกรก็สามารถเข้าถึงได้
เข้าถึงได้ครับ เกษตรกรรายเล็กๆรายย่อยก็เงินไม่ถึงล้านบาทเขาก็มีกำลังซื้อ คันสิบกว่าล้านเนี่ยยังไงก็ ไม่มีเงินซื้อ เพราะทำอ้อย สองพัน ตัน สามพัน ตันเนี่ยเงินมันไม่พอซื้ออยู่แล้ว แล้วพื้นที่แปลงเล็กๆอย่างเงี้ย รถตัดใหญ่ก็ไม่คุ้ม
อานนท์ภาวนาก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งนะครับที่แม้ว่าจะไม่ได้จบการศึกษาทางด้านวิศวกรรม แต่มีประสบการณ์ด้านช่างที่เคยไปเรียนรู้และทำงานในอู่ซ่อม เขาก็นำมาพัฒนาต่อยอดอย่างต่อเนื่อง จนสามารถสร้างสิ่งประดิษฐ์ที่เป็นประโยชน์ และได้รับการจดอนุสิทธิบัตรเป็นของตนเองครับ
การที่คนในพื้นที่หรือว่าเกษตรกรสามารถที่จะผลิตเครื่องไม้เครื่องมือทางการเกษตรเองได้นะคะ ก็เป็นเรื่องที่ดีแล้วค่ะ เพราะว่าเกษตรกรจะรู้ปัญหาและผลิตเครื่องมือออกมาช่วยแก้ไขปัญหาได้ตรง